สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ยังคงนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ว่าเราลงกันไปปฏิบัติภารกิจด้านใดนะคะ และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในภูมิภาคใดบ้างค่ะเอาละค่ะภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ รองผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 ได้นำกำลังพลจำนวน 5 นายนะคะ พร้อมด้วยรถยนต์บรรทุกน้ำจำนวน 1 คัน เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการ ลาดรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ประจำปี 2565 และปล่อยขบวนรถเพื่อเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่รับผิดชอบ โดยมีพลเอกขออภัยค่ะ โดยมีพันเอกณรงค์ตันติสิทธิพร เป็นประธานในพิธี ณ ค่ายวิภาวดีรังสิต ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลนะคะ ชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัย ร่วมพิธีเปิดโครงการลาดรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ประจำปี 2565 ซึ่งประกอบไปด้วยกำลังพลจำนวน 7 นาย รถยนต์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวน 1 คัน รถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตรจำนวน 1 คัน ร่วมกับมทบ 36 นะคะ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการตรวจสอบความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ พร้อมปล่อยขบวนรถยนต์บรรทุกน้ำ ออกแจกจ่ายน้ำในการอุปโภคให้แก่ราษฎร ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีพลตรีสามารถมโนรสมงคล ผู้บังคับหน่วยนะคะขออภัยค่ะ ผู้บัญชาการมทบ 36 นะคะ ณ สนามหญ้าแหล่งสมาคมนายทหาร ค่ายพ่อขุนผาเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ